ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่าน ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการสาระดีๆกับอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องที่ผมจะนำเสนอนะครับก็เป็น ประวัตินะครับของท่านองคุลิมาลนะครับก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์ในครั้งพุทธกาลนะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวขององคุลิมาลมานะครับ ก็คือว่าท่านนะครับก่อนที่จะบวชเป็นพระภิกษุใน พระพุทธศาสนานะครับท่านก็เป็นโจรมาก่อนนะครับเป็นโจรมาก่อนนะครับฆ่าคน เป็นเป็นพันคนเลยนะครับเป็นพันคนแล้วก็เอานิ้วเนี่ยพอฆ่าเสร็จก็ตัดเอานิ้วมาห้อยไว้ที่คอนะครับ จึงได้ชื่อว่าองคุลิมาลนะครับซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงว่าแปลตามรากศัพท์ก็คือว่า ผู้ที่มีพวงมาลัยเป็นนิ้วมือนะครับก็คือองคุลิมาลนั่นเองนะครับทีเนี้ยประวัติของท่านนะครับว่าจะมีที่ไปที่มาอย่างไงนะครับก็ผมกับผมก็ขอนำเสนอในวันนี้นะครับ ท่านองคุลิมาลนะครับเป็นลูกของปุโรหิตนะครับ ของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่นครสาวัตถีนะครับตอนที่ท่านเกิดครั้งแรกนะครับตอนที่ออกออกมาจากท้องแม่นะครับวันนั้นอ่ะวันที่ท่านเกิดอ่ะ ศาสตราวุธนะครับก็คืออาวุธเนี่ยทั้งเมืองเลยครับเรืองแสงอ่ะออกแสงเป็นประกายนะครับออกแสงเลยเปล่งแสงออกมานะครับ ผู้เป็นพ่อนะครับซึ่งเป็นปุโรหิตนะครับก็ได้ถวายคำทำนายนะครับว่าลูกของตนเนี่ยนะครับ ต่อไปในภายภาคหน้าจะได้เป็นมหาโจรที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากนะครับก็คือฆ่าคนเยอะนะครับฆ่าคนเยอะมากนะครับแล้วก็ได้กราบทูลนะครับพระราชานะครับว่าเห็นสมควรเนี่ยให้ประหารชีวิตเด็กคนนี้ซะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับไม่ต้องรอให้โตเพราะโตขึ้นจะเป็นมหาโจรนะครับแต่พระราชาในยุคนั้นนะครับก็ทรงมีพระเมตตานะครับบอกว่าเด็กอ่ะมันบริสุทธิ์นะครับยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยจะไปฆ่าเขาทำไมนะครับถ้าเราเลี้ยงดูเขา ด้วยความรักความเมตตาและสั่งสอนเขาอย่างดีนะครับเขาก็จะเป็นคนดีนะครับ ในเมื่อพระราชาตรัสอย่างนั้นนะครับก็จึงไม่ได้ทรง ฆ่าเด็กนะครับก็เลี้ยงต่อมานะครับซึ่งเด็กตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาองคุลิมาลนะครับได้ชื่อครั้งแรกตั้งชื่อว่าอหิงสกะนะครับแปลว่าผู้ไม่มีความเบียดเบียนนะครับผู้ไม่เบียดเบียนนะครับอ่านะครับ เมื่อโตขึ้นนะครับอหิงสกะนี่นะครับก็เป็นเป็นคนดีนะครับเป็นคนเก่งด้วยนะครับเรียนหนังสือก็เก่งนะครับเมื่อได้เวลาอันสมควรเนี่ยก็ได้ส่งไปเรียนที่เมืองตักกศิลานครนะครับด้วยความที่เป็นคนเรียนหนังสือเก่งนะครับอาจารย์ก็รักนะครับรักในลูกศิษย์คนนี้นะครับในในตัวของอหิงสกะนะครับแต่ว่า ในความรักของอาจารย์นะครับ ในศิษย์ร่วมรุ่นร่วมรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เกิดความอิจฉานะครับ ว่าคนเรานะครับด้วยความเป็นมนุษย์นะครับ เห็นคนนึงได้ดีกว่า อีกคนนึงก็เกิดความอิจฉาขึ้นนะครับ ว่าเอ้ยคนเนี้ยทำไมเรียนหนังสือเก่งนะครับทำอะไรก็ดีไปหมดทำอะไรอาจารย์ก็ชอบนะครับอ่า ก็เกิดความอิจฉานะครับ ก็จึงคิดแผนการนะครับ ในหมู่ลูกศิษย์นะครับ ที่อิจฉาอหิงสกะกุมารนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ จะ ให้อหิงสกะนะครับ ไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นะครับ ก็จึงวางแผนกันว่าจะเข้าไป เรียนอาจารย์ว่าอหิงสกะเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะทำตัวมีปัญหานะครับ จะเก่งกว่าครูอะไรเงี้ยครับ ดูจากสิ่งที่เรียนมานะครับ ไปครั้งแรกครูก็ยังไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าก็ลูกศิษย์ก็เวียนกันไปนะครับ ถึงสามครั้งนะครับ ผู้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ที่เมืองตากศิลาตากศิลานครนะครับ ก็เกิดความลังเลสงสัยเฮ้ยมันท่าจะจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยทำไมมีแต่คนมาพูด ต่างคนต่างพูด แต่พูดตรงกันนะครับอ่า ทีนี้พอเกิดความลังเลสงสัยขึ้นเนี่ยเริ่มเชื่อครับ ทีนี้เชื่อลูกศิษย์ที่ไม่หวังดีนะครับ ก็เลยวางอุบายนะครับ จะให้ อหิงสกะกุมารเนี่ยครับ ไปฆ่าคนนะครับ แล้วก็ตัดนิ้วมาครับจำนวนพันคนพันนิ้วนะครับ เพื่อที่จะมายกครูในการเรียนวิชานะครับ อันนี้อันนี้ผู้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เมื่อมีความเห็นที่ผิดนะครับ เป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ ก็ไปสั่งสอนลูกศิษย์ ให้ดำเนินการผิดเหมือนกันนะครับอ่า อหิงสกะที่แรกเนี่ยได้ยินนะครับ ได้ยินก็ตกใจครับ ว่าตัวเองเกิดในตระกูลพราหมณ์นะครับ ให้ให้ไปทำอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะครับ จะไปฆ่าคนแล้วเอานิ้วคนมานะครับ เพื่อที่จะมาเรียนวิชากับอาจารย์นะครับ ที่แรกบอกไม่เอาเลยปฏิเสธนะครับ แต่เมื่ออาจารย์พูดบ่อยๆนะครับ ด้วยความเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะครับ ก็เชื่อในครูบาอาจารย์นะครับ ก็ฝืนใจครั้งแรกครั้งแรกก็ฝืนใจนะครับ เข้าป่าไปเป็นโจรนะครับ ไปลอบ ฆ่าคนในป่านะครับ ก็ฆ่าที่แรกก็ฝืนนะครับ ฝืนใจไม่อยากทำครับทำไปทำมาเขาเรียกว่ามันเคยชินครับ เคยชินฆ่าบ่อยๆเข้าลืมความเป็นตัวตนของตนเองนะครับ ที่ตนเองเป็นคนดีมานะครับฆ่าจนเป็นนิสัยนะครับ ทีนี้เห็นใครก็ฆ่า แต่ว่าพอฆ่าไปแล้วปุ๊บจำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนนะครับ เพราะเป้าหมายเขาคือพันคนนะครับ จำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาฆ่าคนนะครับเขาจะจัดอาจจะตัดนิ้วมือนะครับ แล้วมาห้อยไว้ที่คอตนเองนะครับทำเป็นพวงมาลัยนะครับ นี่ก็คือเป็นที่มาของชื่อคำว่า องคุลิมาลนะครับ ก็คือเอานิ้วมาห้อยเป็นพวงมาลัยไว้ที่คอนะครับฆ่าไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขาดอีกหนึ่งศพนะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ ก็จะได้ครบ หนึ่งพัน นะครับ ก็กล่าวว่าเดี๋ยวฆ่าอีกคนนึงปุ๊บเสร็จนะครับ แล้วจะรีบกลับมาหาอาจารย์นะครับ เพื่อจะมายกครูเรียนวิชาต่างๆกับอาจารย์นะครับ ที่อาจารย์บอกว่าจะสอนนะครับ แต่ว่าต้องได้นิ้วคนไหมครบพันคนก่อนนะครับ อ่าทีนี้นะครับในเมืองนะครับพระราชาเนี่ยครับก็รู้ว่ามีโจรนะครับมีโจรองคุลิมาลอยู่ในป่าเนี่ยเก่งมากนะครับทราบข่าวแล้วทีนี้จะจัดกองทัพใหญ่นะครับ เพื่อเข้าไปจับโจรคือองคุลิมาลนะครับ เตรียมทัพไว้แล้วครับกำลังจะไปจับนะครับพอดีผู้เป็นแม่นะครับผู้เป็นแม่ได้ยินข่าวนะครับว่า พระราชาจะส่งทหารจำนวนมากนะครับไปจับลูกชายตัวเองนะครับ ด้วยความเป็นแม่ในความรักที่มีต่อลูกนะครับจึงได้ลักลอบออกจากเมืองนะครับจะไปเตือนลูกชายให้หนีไปนะครับบอกว่าจะมีกองทัพมานะครับพอองคุลิมาลเห็นแม่เองนะครับวิ่งไล่เลยครับฆ่าอย่างเดียวตอนนี้หน้ามืดแล้วครับหน้ามืดแล้ว <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครจำพ่อจำแม่ไม่ได้มันจะฆ่าอย่างเดียวนะครับ ครับวิ่งไล่จะฆ่าแม่แล้วนะครับ แต่ด้วยพระ เมตตานะครับของพระพุทธเจ้านะครับที่ทรงเล็งเห็นว่าองคุลิมาลเนี่ยบุญเก่าเยอะนะครับสามารถที่จะบรรลุธรรมได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้นะครับแต่ถ้าเขาฆ่าแม่สำเร็จนะครับมันจะเป็นอนันตริยกรรมทันที ปิดสวรรค์ปิดนิพพานนะครับไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ได้แล้วก็ต้องรออีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่นะครับพระพุทธองค์จึงเสด็จมาโปรดองคุลิมาลนะครับเสด็จมาโปรดทำให้ฆ่าแม่ไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาสำเร็จพระอรหันต์นะครับอ่าอันนี้คือเรื่องราวนะครับหลายท่านก็แย้งในใจนะครับว่าโอ้ยอะไรเป็นมหาโจรนะครับฆ่าคนมาเป็นพันคนขนาดนี้ ทำไมจึงสามารถบรรลุอรหันต์ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องของความดี ก็แยกในส่วนของความดีเรื่องของความชั่วก็ต้องแยกในส่วนของความชั่วนะครับสิ่งที่องคุลิมาลทำมานะครับเป็นบุญเป็นบารมีก็มีเยอะจึงทำให้สำเร็จอรหันตผลได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับในชาตินี้นะครับที่เขาฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับถามว่า บาปไปไหนไหมความชั่วไปไหนไหมไม่ไปไหนนะครับก็อยู่กับตัวเขาอยู่ครับแต่ยังไม่ให้ผลนะครับยังไม่ให้ผล แต่ว่าถ้า บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับก่อนที่ พอจะให้ผลตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเองนะครับ ผลของกรรมตรงนี้ก็ไม่สามารถให้ผลกับ องคุลิมาลได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมี เรื่องนะครับก่อนที่จะเกิดในครั้งพุทธกาลเนี่ยครับก็มาดูว่าทำไมคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยครับจึงถูก องคุลิมาลฆ่านะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอยู่ๆใครก็ไม่รู้ทำไมต้องมาโดนฆ่านะครับฆ่าแบบไม่เลือกตัวนี่แต่ว่าในทางพุทธศาสนานี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับทุกอย่างเป็นเรื่องผลแห่งกรรมทั้งนั้นนะครับซึ่งในครั้งนั้นนะครับก่อนที่จะองคุลิมาลจะมาเกิดในชาติชาตินี้นะครับชาติที่เป็นครั้งพุทธกาลนะครับก่อนหน้านี้นะครับท่านเคยเกิดเป็นพญาเต่านะครับพญาเต่าเรือน ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มากนะครับในครั้งนั้นเนี่ย โดยเกิดเป็นพญาเต่าเนี่ยก็บำเพ็ญเพียรนะครับมีความเมตตาอยู่ในจิตนะครับเห็นใครเดือดร้อนก็จะคอยช่วยนะครับ แล้วมีวันหนึ่งนะครับชาวประมงนะครับ ออกออกเรือหาปลานะครับไม่ได้ปลาเจอพายุด้วย เรือล่มด้วยนะครับพอเรือล่มด้วยปุ๊บเสร็จนะครับ ก็เรือคว่ำนะครับเรือคว่ำ อ่าพญาเต่าเรือนนะครับซึ่งซึ่งเป็นองคุลิมาลที่กลับชาติมาเกิดเนี่ยครับก็เข้าไปช่วยนะครับ ด้วยความสงสารนะเข้าไปช่วยชาวประมงให้เกาะบนกระดองนะครับ ว่ายเข้ามาพยายามว่ายเข้ามานะครับให้ถึงฝั่งนะครับก็ช่วยได้ทุกคนนะครับแต่ด้วยด้วยการที่ใช้พลังงานเยอะนะครับในการช่วยคนว่ายน้ำเข้ามาเนี่ย เหนื่อยครับพอเต่าเรือนเนี่ยมาถึงยังชายฝั่งนะครับก็สลบไปเลยครับเหนื่อยเพราะว่าทั้งต้องมาแบกคนจำนวนเยอะนะครับเพื่อช่วยให้เขารอดชีวิตนะครับแต่ชาวประมงนะครับที่ เต่าเรือนน่ะช่วยไว้นะครับช่วยไว้แท้ๆนะครับนอกจากจะไม่สำนึกบุญคุณนะครับยังคิดว่าเอ้ยวันนี้นะครับเราเจอพายุเรือก็ล่มปลาก็หาไม่ได้นะครับอ่าด้วยความคิดอย่างนี้นะครับก็จึงฆ่าเต่าตัวนั้นนะครับฆ่าไม่พอนะครับแล่เอาเนื้อด้วยนะครับขนเอาเนื้อเต่านะครับกลับหมู่บ้านนะครับ เอาไปกิน เอาไปกินไม่พอไปแจกจ่าย คนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมู่บ้านกินเลยนะครับหมู่บ้านนั้นมีอยู่พันคน อ่ามีอยู่พันคนนะครับกินไปเก้าร้อย เก้าสิบเก้าคนนะครับโดยที่ชาวประมงเนี่ยตอนเรากลับหมู่บ้านนะครับก็บอกที่มาที่ไปนะครับว่าเนื้อตรงเนี้ยคือเนื้อเต่าเต่าที่มาช่วยเรานี่แหละนะครับเรือล่มมาช่วยเรานะครับแต่เราไม่มีอะไรเราเลยฆ่าเต่านะครับแล้วก็มาให้คนในหมู่บ้านกินคนในหมู่บ้านเนี่ยรับรู้นะครับรับรู้ว่าเนื้อเต่าตรงเนี้ยนะครับได้มายังไงแต่ก็ยังกินนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนกินมีเด็กผู้หญิงอยู่คนนึงไม่กินครับในหมู่บ้านเพราะเกิดความสังเวชใจสงสารอ่าสงสารเต่าเต่าเรือนตัวนี้นะครับก็ไม่กิน ไม่กินนะครับอ่า พออ่าอันนี้คือเรื่องราวในในครั้งก่อนที่ครั้งพุทธกาลนะครับพอในครั้งพุทธกาลนะครับ คนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับก็คือคนที่องคุลิมาล ได้สังหารนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นความเชื่อมโยงไหมครับว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญนะครับมันเป็นผลแห่งกรรมที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ่าองคุลิมาลก็คือเต่าตัวนั้นนะครับที่ถูกเขาฆ่าไปช่วยเขาแล้วนะครับเขาก็ยังอกตัญญูนะครับมาฆ่าตัวเองนะครับมันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะครับที่ต้องวนมาสนองนะครับแล้วถามว่าเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในบ้านคือใครนะครับพอมาในครั้งพุทธกาลนั้นก็คือแม่ขององคุลิมาลนั่นเองครับที่ไม่ถูกฆ่าก็เพราะ ในชาติชาติก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้กินเนื้อเต่าครับไม่ได้กินเพราะว่าเกิดความสงสารเต่านะครับเห็นไหมครับว่ากำลังจะฆ่าแล้วแต่ฆ่าไม่ได้เพราะไม่ได้มีเวรมีกรรมต่อกันนะครับอ่าก็ไม่ได้จองเวรจองกรรมต่อกันนะครับอ่าอันนี้เห็นไหมครับว่าถ้าเรารู้ที่มาที่ไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดอยู่ในเรื่องของกฎแห่งกรรมทั้งนั้นนะครับไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญและบาปนะครับอย่างกรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเห็นแค่ปลายของเหตุนะครับที่ว่าองคุลิมาลเนี่ยทำไมไปฆ่าคนต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเขาไปทำอะไรให้ชาตินี้ไม่ได้ทำครับแต่ชาติก่อนๆนะครับมันมีเวรมีกรรมต่อกันนะครับจึงเป็นวาระที่ต้องมา ชดใช้กรรมกันในชาตินี้นะครับอ่าเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับมันถ้าเรารู้ที่มาที่ไปนะครับเราก็จะไม่อยากทำนะครับสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับมันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำดีก็คือได้ดีทำชั่วก็คือได้ชั่วนะครับแต่ว่าระยะเวลาในการให้ผลมันย่อมแตกต่างกันออกไปเพราะเรื่องของกรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์ธีรพัฒน์นะครับก็ขอนำเสนอในเรื่องขององคุลิมาลเพียงแค่นี้นะครับก็ติดตามคลิปความรู้ดีๆนะครับที่กระผมจะนำมาไลฟ์สด ให้ได้ดูในทุกวันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ